ครับผมก็สวัสดียามสายๆนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ ก็ห่างหายกันไป1วันนะครับ เมื่อวานมัวแต่ขนทรายนะครับขนทรายเร่งทำกรงนกยูงให้เสร็จตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ กรงนกยูงอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอานกยูงเข้านะครับ ก็เดี๋ยวต้องทำคอนอีกนิดหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมา อัปเดตบ้านริมน้ำนะครับ เราพามาชม ฝ้านะครับเนี่ยครับก็จะมีอุปกรณ์นะครับ มาแนะนำเทคนิคการขึ้นฝ้านะครับ มีอุปกรณ์นิดหน่อยนะครับ เป็นสะดวกสบายนะครับเนี่ยครับ เป็นแม่แรงนะครับ เราเชื่อมตัวนี้นะครับ เชื่อมขานี่ติดนะครับ แบบนี้นะครับเราตรงนี้หมุนปรับได้นะครับ เนี่ยครับหมุนปรับให้ยกขึ้นได้ สามารถทำงานคนเดียวได้เลยนะครับเนี่ยครับก็เอาขึ้นเอาลงได้นะครับ ชักขึ้นชักลงก็คือตรงนี้นะครับนี่ครับ เอาถอดน็อตออกมันก็จะลงมานะครับ แล้วก็เอาแผ่นนะครับ แผ่นกระเบื้องใส่นะครับ แล้วก็ปรับขึ้นไปนะครับ สามารถโยกได้นะครับ เนี่ยครับเป็นแม่แรงที่แถมรถมาครับ เนี่ยครับ แล้วก็ยิงได้เลยครับ สามารถทำงานได้คนเดียวเลยนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะกรุผนังด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้ใส่เหล็กไปแล้วครับ เดี๋ยวเราเอาแผ่นมาติดเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าไม่ตรงก็สามารถขยับได้นะครับ แต่พื้นนี่ต้องปูเสื่อหรือรองอะไรไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวกระเบื้องมันอันนี้นะครับ เนี่ยครับ ทำงานง่ายๆเลยนะครับ ก็ใครอยากเอาไปทำใช้ก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับ นี่เชื่อมติดเหล็กเลยครับ พอเสร็จปุ๊บก็ถ้าไม่ได้ใช้งานต่อก็แกะออกได้นะครับ เนี่ย ก็ตั้งเหล็กขึ้นไปแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นสลักใส่นะครับ แล้วก็นี่ครับทำชั่วคราวนะครับ ก็ ใช้ได้นะครับ เนี่ยครับเราสามารถยิงได้เลยนะครับ เนี่ยครับ โยกโยกหมุนหมุนนะครับ แล้วก็ยิงสว่านได้เลยครับ ไม่ต้องยกให้ปวดแขนนะครับ นี่ครับบริเวณนี้ก็เลยช่องนึงครับ เนี่ยตีฝ้าแล้วก็จะ ตีกรุผนังนะครับ เนี่ยครับเวลาติดแอร์จะได้เย็นชุ่มฉ่ำนะครับ นี่ครับเราจะพามาอัปเดตนะครับ สำหรับ บ้านริมน้ำก็ยังไม่ได้อันนี้นะครับ <laughs> ยังไม่ได้เดินไฟนะครับ เดี๋ยวตีเดินฝ้าเสร็จก็ค่อยเดินไฟครับ ตรงนี้ก็เป็นสังกะสีนะครับ สังกะสีเอาแปะไว้กันนกนะครับ ก่อนหน้านี้นกเข้ามานี่เยอะมากนะนกพิราบนะครับ เนี่ยครับติดแบบนี้ครับ ติดจากด้านในนะครับ เราต้องติดอันนี้ก่อนนะครับ ถ้าขึ้นฝ้าแล้วมันจะติดยากนะครับ เพราะว่าเราไม่มีนั่งร้านสูงๆนะครับ เนี่ยครับ ติดกันนกนะครับ ตอนแรกว่าจะใช้ตะข่ายนะครับ เปลี่ยนแผนนะครับ เอาใช้สังกะสีเป็นแผ่นแบบนี้ครับ นะครับ แผ่นเรียบนะครับบางๆนะครับ อันนี้ก็ขึ้นโครงไว้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเอาทรายนะครับ ใส่เพิ่มนะครับ แล้วก็จะ เอานกยูงเข้ามานะครับโอ้โหน้องมันนี่มาแล้วครับ น้องมันนี่ มันนี่ มาเร็ว นี่มันตามหาผมนะครับ มาเร็ว นี่ครับบรรยากาศตรงนี้นะครับ ถ้ายืนอยู่ข้างนอกนี่ก็จะเห็นบริเวณรอบๆเลยนะครับเนี่ยปล่อยควายกินหญ้าอยู่นี่ครับน้องควายนะครับ เนี่ยครับกินหญ้าทุ่งกว้างนะครับเดี๋ยวบริเวณตรงนี้นะครับหญ้าไม่ค่อยมีแล้วผมย้ายไปข้างหลังนะตรงนู้นยังเขียวๆอยู่นะครับนู่นนะครับ นี่ครับกินฟางอยู่นู่นก็มีครับ นี่ครับเดี๋ยวลงรถนี่ต้องทำใหม่นะครับลมครับ บริเวณที่ต้มข้าวหมูนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ต้มข้าวหมูเลยครับเดี๋ยวผมต้มข้าวหมู ยายทาก็ไม่มานะครับวันนี้นะครับเฝ้าบ้านนะครับไม่มีใครอยู่บ้านนะครับ นี่ครับกรงนกยูงครับเดี๋ยวเราลงไปชมกันครับ เดี๋ยวเหลือทรายอีกประมาณนิดหน่อยนะครับแต่กรงมันเสร็จหมดแล้วนะครับเหลือทรายแล้วก็เดี๋ยวทำคอนนะครับแล้วก็เอานกยูงเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับก็ขึ้นยิงได้ง่ายๆเลยนะครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับเผื่อเพื่อนๆเอาไป ลองทำได้นะครับ ก็เอางอกเหล็กนะครับ นี่เป็นการทำแบบใช้ชั่วคราวนะครับ เราไม่ได้ทำถ้าทำแบบถาวรไปเลยก็จะทำดีๆกว่านี้หน่อยนะครับอันนี้เราพอเสร็จปุ๊บเราก็ไม่ได้ใช้งานตีฝ้าอะไรแล้วเราก็จะรื้อออกนะครับ เนี่ยครับแบบนี้ครับทำขาตั้งนะครับ ขาตั้งแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็แมลงไว้ยกนะครับไว้ยกเพื่อปรับระดับนะครับ ฝ้านี่สูง2.50 เมตรนะครับจากพื้นถึงเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ผมเราก็จะพามาชมคอกนกยูงนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะขนทรายนะครับอีกสัก ประมาณ5เที่ยวนะครับนี่ เสร็จเรียบร้อยครับมันอาจจะย้อนแสงครับนี่ครับ นี่ครับขนทรายมาแล้วครับ ได้ครึ่งหนึ่งครับเดี๋ยว จะเอาใส่ให้เต็มเนี่ยครับ สูงประมาณ10 เซนนะครับทรายน่าจะ5 เซน10 เซนครับ ค่อนข้างหนาพอได้นะครับเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นลวดเนี่ยครับกรงนะครับน่าจะเอาอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องลองเอามาปล่อยดูก่อนนะครับ อยู่ไม่อยู่ไม่รู้นะครับ แต่ถ้าพวกนกยุงพวกอะไรถ้ามันกินอิ่มนอนดีนะครับไม่มีศัตรูมันก็ไม่ออกไปไหนนะครับ เนี่ยอะไรทุกๆอย่างนะครับพวกไก่พวกอะไร เหมือนกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะ ยิงยึดอยู่นะครับ ตรงนี้ไม่ได้ปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมขอ อนุญาตขนทรายนะครับ มาใส่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำคอนนอนให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอานกยุงเข้ามากันนะครับ วันนี้นะครับ ครับน้องควายของเราก็กินอาหารอิ่มแล้วนะครับ นอนอยู่ตรงนู้นครับ กินหญ้าอิ่มแล้วมานอนอยู่ตรงนี้พอมันหิวมันก็ออกไปอีกนะครับ นอนใต้ต้นไม้นะครับผมตอนนี้คอกนกยุงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับนี่เป็นภาพรวมนะครับ ดูครับ ผมเอาทรายใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำคอนให้นอนนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีต้นหมากนะครับ มาปลูกนะครับ แล้วก็ตะไคร้นะครับ นี่ครับ น้ำอาหารเตรียมเรียบร้อยนะครับ นี่ครับผมคาดว่ามันน่าจะออกไม่ได้ครับเดี๋ยวเราก็ดูกันก่อนนะครับว่ามันจะออกได้หรือเปล่านะครับ อันนั้นก็ทำไว้เผื่อเขาจะไข่นะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงเวลานะครับ ตรงนั้นจะทำเป็นรังไข่นะครับ เนี่ยครับ เอาไม้มาเนี่ยครับ ค่อนข้างหนาแน่นนะครับ ขึ้นคนขึ้นนั่งได้เลยนะครับเนี่ยครับ เป็นคอนให้นอนนะครับ เดี๋ยวก็จะมีสแลมนะครับ สแลมคุมอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำสแลมข้างหน้าดีกว่านะครับ ข้างหน้าเนี่ยครับ ตรงนี้ครับ สแลมดึงลงนะครับ เผื่อกันฝนนะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมจะ ต่อออกไปอีกนะครับ ต่อ slope ลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาเต่ากับกระต่ายมาไว้ข้างนี้ครับ ต้องก่ออิฐบล็อกก่อนนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอานกยูงนะครับ เข้ามาแล้วครับเนี่ยครับทรายก็หนาพอได้นะครับนี่ครับ ดูดีพอสมควรนะครับ เนี่ยครับ ก็น่าจะเพียงพอสำหรับนกยูง2ตัวนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะไปเอานกยูงมาใส่กันเลยครับ ตอนนี้เราก็เอานกยูงมาไว้แล้วนะครับนี่ครับ นะครับ2ตัวนะครับ ค่อนข้างที่จะ ไม่คุ้นที่นะครับ ดูมันยังนิ่งๆอยู่นะครับ ยังไม่บินขึ้นคอนนะครับ2ตัวครับ เดี๋ยวเราก็จะมาชมกันครับ เฮ้ยเหมือนน้ำมันจะ ไหลตลอดนะครับโอ้โห ออกไป เนี่ยครับ เราดูอีกทีนะครับ เหมือนผมปิดไม่ถูกลายมันหรือเปล่าไม่รู้นะน้ำมันไหลนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีครับนี่ครับ นกยุงครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการทำคอกนกยุงที่ยาวนานนะครับ ปกติถ้าทำจริงๆมันก็จะเสร็จไวอยู่นะครับ แต่ว่าผมมันไม่ค่อยมีเวลานะครับ มันมีงานใหม่มาเรื่อยๆครับ แต่เอาไว้แค่นี้ก็โอเคอยู่นะครับเนี่ยครับเป็นสังกะสีนะครับ แล้วก็เป็นลวดนะครับ ข้างๆนะครับ นี่ครับ ให้มันขี้แล้วครับ นี่ครับใครเคยเลี้ยงนกยุงก็ให้คำแนะนำผมได้นะครับ ผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับเพิ่งเอามาเลี้ยงเนี่ยครับ ก็จะศึกษาวิธีเลี้ยงต่อไปนะครับ ยังไม่ได้ถ่ายพยาธิให้เขาเลยนะครับ ตั้งแต่มาเนี่ยครับ เดี๋ยวจะถ่ายพยาธิให้ก่อนนะครับนี่อันนี้ตัวผู้นะครับ เนี่ยครับมันถ้ามันอยู่ที่แคบหางมันจะไม่ค่อยสวยนะครับ เนี่ยครับ แต่ถ้าอยู่ที่โล่งๆอย่างนี้หางคงจะสวยนะครับ อายุ นกยุงนี่ก็ประมาณ เจ้าของเก่าเขาบอกว่าประมาณสัก ปีกว่าๆนะครับ ยังไม่ถึง2 ปีครับเขาบอกว่านกยูงจะไข่ก็ประมาณ2 ปี3 ปีนะครับ2 ปีกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้มันยังนิ่งๆอยู่นะครับ ยังไม่คุ้นที่นะครับ ดูครับ <laughs> กำลัง นานๆทีได้อยู่กรงโล่งๆกว้างๆนะครับ ที่อยู่กับเจ้าของเก่าเขาก็บอกว่ามันอยู่กรงแคบๆนะครับ ไม่ได้อยู่กว้างนะครับ อันนี้ก็คือน่าจะกว้างที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอแล้วครับเนี่ยครับ <laughs> ก็ความกว้างประมาณ3 เมตรคูณ4 เมตรนะครับสำหรับนกยูง2 ตัวนะครับ2 ตัวนี้ก็มาแล้วครับนี่ครับ <laughs> เดี๋ยวผมมาหาอะไรมาปิดตรงนี้อีกสักหน่อยดีกว่าหารังนะครับ <laughs> มันดมอยู่นะครับมาวนเวียนอยู่นะครับ <laughs> แต่พวกนี้เข้าไม่ได้แน่นอนนะครับ หมานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้เขาปรับตัวให้กับเข้ากับสถานที่ใหม่ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมนะครับเรื่อยๆนะครับพรุ่งนี้ อีกคลิปนึงนะครับสำหรับคลิปนกยูงเต็มๆนะครับ นี่ครับ ตัวนู้นตัวเมียนะครับนู่นครับ ตัวนู้นตัวเมียครับ ตัวนี้ตัวผู้นะครับ นี่ครับ ยังไม่ไปไหนเลยครับ อยู่ที่ไหนที่นั่นเลยนะครับเนี่ยครับ ตัวเมียก็ขี้แล้วครับ ขี้แตกแล้วครับ <laughs> ผมอุ้มมาเมื่อกี้นี้แรงเขาเยอะมากเลยนะครับ นกยูงเนี่ยครับโอ้โห ต้องจับขารัดไว้ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะออกไปข้างนอกนะครับ ปล่อยไว้เขาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับสำหรับวันนี้ก็พามาอัปเดตบ้านริมน้ำนะครับ แล้วก็มาอัปเดตนกยูงนะครับกรงนกยูงนะครับ ที่ทำ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ย้ายนกยูงออกมาข้างนอกแล้วนะครับ นี่ครับน่าจะกว้างพอสมควรนะครับ กว้างพอเพียงพอสำหรับนกยูง2 ตัวนะครับ นี่ครับ ก็สูงก็พอได้นะครับตอนวันก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ก็จะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับการเจริญเติบโตของนกยูงนะครับ ถ้าใครเคยเลี้ยงนะครับ หรือว่ามีความรู้เกี่ยวกับนกยูงนะครับ ให้คำแนะนำผมได้นะครับ ผม ก็มือใหม่นะครับ อยากสั่งสมประสบการณ์ในการเลี้ยงเหมือนกันนะครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม